สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ รีวิวเหมือนเคยเลย ก็คือคันนี้เป็นรถ Vios ปี สองพันสิบสาม นะคะ ให้ดูภายในก่อนว่าภายในเนี่ยโซนเนี่ยค่ะจะเป็นสีดำกับสีครีมนะคะ ลูกค้าก็เลยมาเลือกเบาะสีดำมันก็ยังไปกับภายในสีครีมได้เพราะว่ายังมีสีดำตรงนี้อยู่เนาะอันนี้เป็นชุดสวมนะคะ สวมทับไม่เสียเบาะเดิมนะคะ สวมคลุมไปเลย วันหนึงไม่ใช้ก็ถอดออกได้ กลับไปใช้เบาะเดิมได้นะคะ ย้ำนะคะว่านี่คือชุดสวม แต่ว่างานเราคือเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลยนะคะ นี่นี่สวมคลุมเบาะเดิมเลย อันนี้คือคู่หน้างานเข้ารูปมากๆนะคะ ตัวนี้ มันก็จะมีพองตรงนี้บ้างนิดหน่อยนะคะ ด้วยความตรงๆเลยก็คือจะมีพองบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นชุดสวมเนาะเราไม่ได้เย็บติดนะคะ ตัวนี้อืมแล้วก็รายการที่สองก็จะเป็นปูพื้นแบบ หกดี นะคะ นี่ดูความหนานูนของงานของทางร้านนะคะ มีมิติสวยงาม ออกแบบก็คือสวยงามปิดเต็มนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยเลย มาหน้าร้านติดตั้งให้ฟรีค่ะ อยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ ให้ดูตอนหลังด้วย ตอนหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หัวหมอนสามใบก็ติดตั้งให้ทั้งสามใบนะคะ งานติดตั้งก็ละเอียดฝีมือดีนะคะ ตัวนี้มั่นใจได้เลย นี่แล้วก็ปูพื้นปิดด้านหลังมาที่ส่วนที่เป็นพรมอะค่ะ เราปิดให้หมดจนถึงใต้เบาะเลยนะคะ ตามขาเบาะอะไรเราก็มีให้ด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นใบพัดนะคะ สอดอยู่ใต้นี้เพื่อไม่ให้มันอ้าออกเนาะตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS ก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณต้องการดูสินค้าจริงๆก่อนก็มาได้เลยที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เราเป็นทั้งโรงงานเป็นโชว์รูมเป็นทุกอย่างเลยนะคะ มาเลือกสีเลือกลายแล้วก็รอรับกันได้ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณสั่งไว้ล่วงหน้า คุณจะใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวเหมือนอย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งไว้ล่วงหน้ามาถึงปุ๊บประกอบติดอย่างเดียว ชั่วโมงเดียวเสร็จไม่เสียเวลานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ